สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รวบรัดตัดความ Special อีกครั้งหนึ่งนะครับ หายไปนานมากนะครับ หลายเดือนเลยใช่ไหม ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะที่ล่าช้า วันนี้เนี่ยกลับมาแล้วนะครับ เผื่อใครนะครับที่เพิ่งมาติดตาม อาจจะไม่ทราบว่าการรีวิวบ้านในแผนที่ต่างๆของผมนะครับ ปัจจุบันเนี่ยผมได้ทำไปแล้วทั้งหมด สี่ แผนที่ด้วยกัน ส่วนแผนที่ Trumbull Valley เนี่ยผมได้ทำคลิปแยกไว้นะครับ เป็นการเล่าเรื่องของบ้านไปด้วย เพราะบ้านใน Trumbull Valley เนี่ยมีเรื่องเล่า เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ เพื่อนๆจะได้ไปตามดูนะครับว่าบ้านแต่ละบ้านใน Trumbull Valley เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคนะ อ่ะ มาครับ มาเข้าเรื่องดีกว่าครับกับบ้าน Fort Marshall นะ และประวัติของบ้านหลังนี้เนี่ยต้องเล่าย้อนไปสมัยก่อนเกิดเหตุการณ์ Heartland นะครับ ย้ำนะฮะ ก่อนเกิดเหตุการณ์ Heartland นะครับ ในช่วงนั้นเนี่ยทางฝั่งกองทัพ ยู เอส เอ นะครับ เขาได้ส่งคนมาตั้งศูนย์บัญชาการที่นี่ จะมีตัวละครที่เรารู้จักกันเนี่ยก็คือคัปตันโลแกน ดรฮอปแมน สองคนนะครับใน Heartland นะ เขาได้ย้ายมาประจำการที่นี่ด้วยใน Fort Marshall เนี่ยแหละครับ หลังจากนั้นเวลาผ่านไป Plague Wall เนี่ยก็เริ่มเรืองอำนาจมากยิ่งขึ้น ส่งผลทำให้เหล่าทหารทีมเดลต้าที่ประจำการที่มาแชลเนี่ยพ่ายแพ้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เสียชีวิตด้วย ยกเว้นคัปตันโลแกน และก็ฮอปแมนนะครับ สองคนรอดนะ และฐานทัพเนี่ยก็ถูกทิ้งร้างไปนะครับ หลายเดือนมาก จนกระทั่งทีม Jurassic Junction นะครับ สามารถเอาชนะ Plague Wall ได้ ทั้งเมือง Trumbull Valley ก็เลยปลอดภัย ผู้คนจากต่างแดนก็ย้ายเข้ามามากยิ่งขึ้น รวมถึงบ้านของตัวละครเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็ย้ายเข้ามา บ้านหลังนี้ครับ ก็เลยสามารถเข้ามาอยู่ได้เหมือนเดิม เอาละ จบไปแล้วนะครับสำหรับส่วนประวัตินะ ทีนี้มาถึงความเห็นของผมนะครับว่าบ้านหลังนี้เป็นไงบ้างนะครับ ย้อนกลับไปสมัยที่เรานั่งดูงานอะไรนะ Gamescom ใช่ปะที่ทางทีมงานปล่อย ดี แอล ซี Homecoming ออกมาเป็น Day วันน่ะ ผมเคยบอกไปว่าบ้านหลังนี้มันคือหนึ่งในผู้เข้าชิงป้อมปราการไร้พ่ายใช่ไหมครับ ปัจจุบันนะมันยังคงเป็นแบบนั้นนะครับ จริงๆ ตัวบ้านโดยรอบนะครับ จะมีรั้วบังเกอร์สูงมากๆ ซอมบี้ไม่มีทางปีนเข้ามาได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รั้วเนี่ยไม่มีช่องโหว่ด้วย ปิดแค่ประตูบ้านสามบานก็พอ จบแล้ว หลังจากนั้นมีเหตุการณ์ซอมบี้บุกบ้านขึ้นมาเนี่ยก็สบายเลยครับ ซอมบี้ไม่สามารถเข้าได้แน่นอน อย่างที่สองที่ผมเห็นว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันโอเคก็คือ มันทำหน้าที่เป็นบ้าน save cost นะครับ ประหยัดเงินนะ ตัวบ้านเป็นบ้านขนาดใหญ่มากครับ แต่ใช้เงินแค่ สองพัน เท่านั้น ภายในบ้านของเราจะมี facility แบบครบครันแล้ว ตั้งแต่ห้องน้ำ ห้องครัว สนามยิงปืน ป้อมปราการแบบสี่ทิศรอบบ้าน โรงนอนบวกแปดเตียง แล้วก็ห้องพยาบาลนะครับ จบแล้วสามารถอยู่ได้เลย สบายๆครับ โอเคนะครับ นี่คือสองอย่างที่ผมมองว่าบ้านหลังนี้เนี่ย มันสามารถให้เพื่อนๆได้ ถามว่ามีข้อเสียไหม มี มีแน่นอนนะครับ บ้านของเราแข็งแกร่งก็จริง ก็ต่อเมื่อเราเอารถมาปิดประตูบ้านเอาไว้นะครับ แต่เมื่อไหร่ที่ค่ายแตกขึ้นมาเนี่ย ซอมบี้สามารถบุกเข้ามาข้างในได้ใช่ไหมครับ แบบจำนวนมากด้วย เพื่อนๆ เอ ไอ ในบ้านที่เขาทำหน้าที่เป็นคนเฝ้ายามเนี่ย เขาจะกระจอกกว่าเก่ามากครับ เหตุผลก็มาจาก สอง สิ่งครับ อย่างแรกคือ สิ่งก่อสร้างในบ้านนะ แม่งไปบัง line of sight ครับ ตัวละคร เอ ไอ มองไม่เห็น <laughs> เขาเลยยิงไม่ได้ นี่คือเรื่องแรกนะครับ อย่างที่สอง หากซอมบี้โถมไปด้านใดด้านหนึ่ง จะซ้ายหรือขวาก็ได้ เพื่อนๆ เอ ไอ ที่อยู่ฝั่งที่ซอมบี้ไม่มีเนี่ย เขาทำหน้าที่ได้ไม่เต็มที่นะครับ ระยะมันไกลเกินไป และระหว่างทางยิงเนี่ย มันก็มีสิ่งก่อสร้างบังด้วยครับ ทำให้เขาป้องกันได้ไม่เต็มที่นะฮะ โอเคนะ นี่แหละคือข้อเสียนะครับที่ผมพบมา ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะสามารถตัดสินใจได้ว่าจะย้ายเข้าหรือไม่ย้าย อันนี้แล้วแต่ หาบ้านที่ถูกใจก็พอครับ ไม่ต้องกลัว เราเล่นได้ เอาละ สำหรับวันนี้นะครับ ทางผมขอตัวลาไปก่อนเหมือนเช่นเคย อย่าลืมนะครับว่าเพื่อนๆ สามารถตามไปอ่านได้ใน Comment จะได้ทราบถึงข้อมูลเพิ่มเติม และก็ละเอียดกว่าเดิมได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณมากนะครับที่มารับชม เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ